ฮาโลนะครับฮาโล ทีมงานเทพตาหวานนะครับ โอ้ บังแรกนะครับเออ ถือว่าสร้างสีสันนะถอดบ่ถอด
อ่า ลูกพี่เอาน้ำมาให้ผมกินนะครับ
เปิดบ่ เออ
ลูกพี่ขอน้ำหนึ่งขวดหนึ่ง ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ขอน้ำขวดหนึ่งนะสองขวดนะครับเอาไปยืนเอาไปยืน
เออเรียบร้อย อ่ะมาเบิ่งทีมงานครับบางฮาโล โอ้บางแรก ถือว่าบินดีกว่าหมู่นะครับอ่าในบรรดาบางฮาโลนะครับถือว่าในการเดินทางนี่บินดีมากๆเลยบางหนำบางหนำ เออ บางแรกบางแรก เออ สร้างโอเล่สร้างโอเล่สร้างโอเล่ โอ้ เป็นไงครับเบาสวัสดีครับเบาเบาดีเบาดีนะครับเบาดีนะครับนี่นะครับอาจารย์สร้างบั้งแรกนะครับเป็นบั้งแรก อ่าห้าเจ็ดไปร้อยนะครับห้าเจ็ดไปร้อยนะครับถือว่าการเดินทางนะครับ ดีมากๆเลยนะครับผม สุดยอดของการเดินทางนี่ก็คือสีสันนะครับอ่ามหกรรมจุดบั้งไฟโบกนะครับอ่ามีรุ่นห้าโลบวกแล้วก็รุ่น หนึ่งจุดห้า กิโลบวกนะครับแล้วก็รุ่น สิบ สิบหกเส้นนะครับหกหนสิบ สิบหกเส้นนะครับอ่า อืม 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 อ่า อ่า สีสันนะครับสีสัน มามาอีกแล้วครับตัวนี้ทีมงานยังครับนี่
สองอันตรายบวกนมบัตรทุ่งครับ
อ่ายังก็
สองอันตรายครับ
สลองอันตราย
สองอันตราย
สองอันตรายอ๋อ
นมบ้านทุ่ง
บวกหนุ่มบ้านทุ่ง
บวกลั่นทุ่งสตูดิโอ
อ๋อ โอ้ลั่นทุ่งสตูดิโอโอ้นี่ครับลั่นทุ่งสตูดิโอสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณพี่ครับผมสปอนเซอร์นะครับอ่าทางแฟนเพจนะครับทางแฟนเพจลั่นทุ่งสตูดิโอนะครับผมอ่าเป็นสปอนเซอร์นะครับ อ๋อ รุ่นห้าโลนะครับรุ่นห้าโลนะครับผม โอ้ตอนนี้นะครับ ยังมาลงนะครับรุ่นห้าโลนะครับของทีมงานนะครับเทพตะวันนะครับ อ่า โอ้ สุดยอดนะครับ สุดยอด อ่า นี่ก็ห้าโลบวกนะครับ อ่า ยืนพื้นก็คือห้าโลนะครับ แต่ว่ากสิบวกน้ำหนัก บวกหางบวก เอ่อหนังยางนะครับ บวกไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่สั่งอยู่กับประมาณทั้งเหล็กทั้งหยางนี่รวมๆเนี่ยก็ประมาณแปดโลนะครับ ประมาณแปดกิโลนะครับ ผม ของบั้งไฟของแต่ละบั้งนะครับ แต่ละบั้งนะครับ รวมๆกันนะครับ นี่ก็คือเป็นเวทีใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นเวทีใหญ่ที่สุดนะครับ เวทีใหญ่นะครับณตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คือห้าโลบวกนะครับ อ่าห้าโลบวกนะครับ ผม อ่านี่ก็คือมหากรรมนะครับบั้งไฟโบกนะครับ เมืองพี่น้องบรรยากาศ